สวัสดีค่ะทุกๆคนไม่พูดถึงบ้างไม่ได้แล้วล่ะลุงพลเนี่ย ติดตามข่าวน้องชมพู่มาตลอดจนถึงทุกวันนี้อดหลับอดนอน ติดยิ่งกว่าละครบุพเพสันนิวาส หลังๆนี้ไม่ใช่ว่าติดตามน้องชมพู่อย่างเดียวติดตามลุงพลเป็น FC อย่าง 100% เลยทีเดียวดูสิงานวันเกิดก็มีคนใจดีจัดให้สร้างบ้านให้เอายังไงล่ะทีนี้เวรกรรมมีจริงตั้งแต่จุดธูปสาบานนี้ลุงพลแบบราศีจับอะไรอะไรความดีความชอบหลั่งไหลเข้ามา ดูสิราศีจับทั้งลุงพลทั้งป้าแตนสวยหล่อพอๆกับดาราเลยทีเดียว ความจริงก็คือความจริงเนาะ ลุงพล ตั้งแต่ต้นจนจบก็พร้อมเสมอที่จะ แสดงถึงความบริสุทธิ์ จะให้ขึ้นเขากี่รอบกี่รอบจะให้ไปไหนทำอะไรลุงพลไม่เคยปฏิเสธทำหมด หลังจากที่ลุงพลก็นอนไม่หลับป้าแตนก็นอนไม่หลับเป็นทุกข์เป็นร้อนถูกมองในแง่ลบ อยู่นาน ทุกวันนี้บ้านลุงพลเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยดูสิมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของแล้วแต่ละวันก็มีแฟนคลับมาจากทั่ว สารทิศของเมืองไทยเลยค่ะมาบ้านลุงพลนี่ถ้า คนพูดเนี่ยไม่ติดว่าอยู่ไกลหรือก็ไม่ติด โควิดนะ ไปแล้วนะเนี่ยไปหมู่บ้านกกอกแล้วนะเนี่ย ดูสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ แต่ที่ แน่ๆบ้านลุงพลสวยเห็นทันตาเลยค่ะ โอ้โหเหมือนเนรมิตได้เลย สุดยอดจริงๆเลย ราศีจับทั้งบ้านทั้งคนเลยค่ะ กลายเป็นลุงพลมีกำลังใจอย่างแน่นหนาทั้งคนมีชื่อเสียงทั้งคนธรรมดา ไปทางไหนก็มีเหมือนดารามีคนมาขอถ่ายรูป โอ้โหจะว่าไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนดารานะคะดูซิดูซิ นี่ วันที่1 กันยาค่ะลุงพลจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับจินตราภูลลาภที่สกลนคร และจะได้ร้องเพลงเต่างอย featuring คู่กับจินตราอีกต่างหากโอ้ยกรูไม่กลับแล้วค่ะนี่ เสียงลุงพลก็ดีไม่ใช่น้อยทั้งไปลูกทุ่งลุงพลก็ลูกคอเด็ดไม่เบาหรือจะไปในแนวของ เพื่อชีวิตลุงพลก็ ไปได้ เรียกว่าพรสวรรค์ล้วนๆเลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะทุกคน ลุงพลยังมีแววจะได้เป็นดาราอีกต่างหาก คุณอุ๊บวิริยะค่ะจะปั้นลุงพลให้เป็นดารา แต่ขอฝากคุณอุ๊บไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมป้าแตนเพราะว่าป้าแตนนี่ดูซิก็สวยไม่เบานะคะ หุ่นก็ดีหน้าตาเนี่ย ถ้าแต่งหน้าแต่งตาขึ้นมานิดเดียวนะคะลุงป้าแตนก็สวยไม่เบาเลยนะคะ เพราะปกติแล้วป้าแตนก็ไม่เสริมแต่งเติมอะไรเลยก็ดูสวยเป็นธรรมชาติ ถ้าได้แต่งขึ้นมาสักนิดนึง โอ้โห ดาราก็ดาราเถอะค่ะ ฝากคุณอุ๊บนะคะ อย่าลืมดึงป้าแตนเข้าไปด้วย โดยเฉพาะประทับใจลุงพลมากๆ เวลาที่ลุงพล ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวลุงพลก็จะพูดถึงป้าแตนอยู่เรื่อยชอบมากเลยค่ะ อย่างเพลงเต่างอยที่จะขึ้นไปร้องคู่กับจินตรา ลุงพลก็บอกว่าร้องได้ และป้าแตนก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน โห ได้ฟังแล้วปลื้มแทนป้าแตนเลยค่ะ แต่ป้าแตนก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลงนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนได้ดูหรือยัง คุณเพชรสหรัฐได้แต่งเพลงให้ลุงพลนะคะ วันนั้นลุงพลกับป้าแตนได้ร้องเพลงคู่กัน โอ้โห เข้าไปฟังแล้ว ป้าแตนเสียงดีไม่เบาเลยทีเดียว ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ลองไปหาฟังดูนะคะ และลุงพลกับป้าแตนตอนนี้ก็ได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะคะ เปิดมาได้แค่2วันยอดผู้ติดตามพุ่งไป 20,000 แล้วค่ะ ธรรมดาซะที่ไหน เสน่ห์ของลุงพลกับป้าแตนเนี่ย ก็เขาก็เป็นคนบ้านๆ แล้วก็ค่อนข้างจะเปิดเผยนะคะ ถ่อมเนื้อถ่อมตน ทำให้มีแฟนคลับไปทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ อยู่เหนืออยู่ใต้ก็มาหาลุงพล และอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะคะ คนนี้เลยค่ะ ไอ้สารวัตรนักข่าวหนุ่มรูปหล่อของเรา โอ้โห นี่ก็ประทับใจเป็นชาวบ้านกกอกไปแล้วหนึ่งคนอยู่ที่นั่นนานแรมเดือน โอ้โห จะขึ้นเขากี่รอบ จะให้วิ่งจะให้เดินน้องไอซ์ไม่เคยท้อถอยทำงานอย่างทุ่มเท การเป็นอยู่ก็อยู่กันแบบชาวบ้านบ้านๆด้วยค่ะ ทำกินเองนอนไหนก็ได้ไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นขวัญใจของชาวบ้านกกอกไปแล้ว นี่ถ้าคดีนี้จบน้องไอซ์กลับบ้านนี่หมู่บ้านนี้จะคิดถึงน้องไอซ์สารวัตรมากเลยเนี่ย ดูสิเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้ากับคนง่ายแล้วหน้าตาก็เป็นมิตรเป็นนักข่าวที่แบบ น่ารักมากอ่ะ ติดตามเข้ามาตั้งแต่สมัยข่าว ความจริงก็คือความจริงเรื่องหวย 30 ล้านนะคะ ติดตามน้องคนนี้มา ดูซิดูการเป็นอยู่ของเขาสิ กินง่ายนอนง่ายคนอะไรเลี้ยงง่ายจังเลย น่ารักค่ะ และที่นับถือน้ำใจสุดๆก็คือคนที่มีน้ำใจ คนไทยที่มีน้ำใจหลายๆคนทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยหรือสิ่งใหญ่โตกระทั่งบ้านกระทั่งรถ ก็นำมาให้ลุงพลทั้งๆที่ไม่รู้ว่าลุงพลเนี่ยผิดหรือถูก เขาให้ด้วยความจริงใจอันนี้แบบ นับถือมากเลยค่ะ เห็นแล้วปลื้มแบบตื้นตันสุดๆที่คนไทยยังมีน้ำใจให้กันทั้งๆที่ไม่ได้เป็นญาติสนิทมิตรสหายไม่ได้เป็นญาติพี่น้องยังดียังทำความดียังให้มากกว่า ญาติตัวเองซะด้วยซ้ำโอ้โหเห็นแล้วซึ้งดีใจมากๆเลยที่เห็นน้ำใจของคนไทยที่ มีให้กันแบบนี้นะคะ อยากจะเห็นคนไทยรักกันแบบนี้บ่อยๆ เพราะว่ามันแสดงถึงความสามัคคี เห็นแล้วแบบ น้ำตาจะไหล ส่วนเรื่องคดีนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเนาะ พวกเราก็ไม่สามารถที่จะ รู้ได้ แต่ที่เห็นชัดเจนก็คือลุงพลกับป้าแตนมีกำลังใจดีขึ้น แล้วก็ในหัวอกที่คนเป็นพ่อคนแม่คนเนาะ มีลูกที่ยังต้องไปโรงเรียน ถ้าเกิดลูกเราพ่อถูกมองว่าเป็นคนถูกกล่าวหาว่างั้นเถอะ ลูกก็จะไม่มีความสุขเนาะ เพื่อนก็จะมองในแง่ลบ ในฐานะที่ หลายๆคนก็เป็นพ่อคนแม่คน เราก็เป็นห่วงความรู้สึกของเด็กๆเนาะ หรือคือเด็กๆเขาเป็น เด็กบริสุทธิ์เขายังไม่ควรที่จะมารับรู้ หรือว่าเดือดร้อนกับอะไรอย่างนี้ เห็นแล้วก็ ดีใจที่สภาพจิตใจของบ้านลุงพลดีขึ้นนะคะ ก็เราติดตามกันต่อไปแหละค่ะสำหรับคนที่ติดตามนะคะ ว่าแต่ละวันแต่ละชั่วโมงจะมีข่าวอะไรออกมาบ้างเกี่ยวกับลุงพลแล้วก็เกี่ยวกับคดีนะคะ ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในเรื่องที่ดีนะคะ แต่ที่แน่ๆก็รอติดตามฟังและดูผลงานของลุงพลค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปติดตามข่าวลุงพลต่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ